ถ้าไม่มีคนสังเกตก็คงไม่รู้นะครับว่ากล้องวงจรปิดที่อยู่ภายในกรุงเทพมหานครกว่า หนึ่งพัน ตัว มีกล้องที่เรียกว่ากล้องดัมมี่หรือกล้องที่มีแต่กล่องครับ แต่ว่าข้างในไม่มีกล้องจริงๆอยู่ เรื่องนี้นะครับ คนกรุงเทพก็ได้เอาไปพูดคุยกันต่อในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นเว็บพันทิปหรือไม่ก็ Twitter Facebook ก็ดีมีการพูดถึงกรณีนี้ มีการตั้งคำถามนะครับเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับการทุจริตที่เกิดขึ้นว่ากรุงเทพมหานครนั้นทำอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าจนกระทั่งเสียงของชาวโซเชียลมีเดียเนี่ยดังไปถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรต้องออกมาตอบคำถามครับ แต่คำถามที่ท่านยืนยันหนักแน่นเลยก็คือว่าไม่มีการทุจริตในการซื้อกล้องวงจรปิดอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งประชาชนก็มองว่าการที่ตั้งกล่องเปล่าๆไว้เฉยๆเพื่อเป็นการหลอกตาโจรผู้ร้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุไม่บังมีเหตุร้ายเกิดขึ้นณบริเวณที่กล้องตัวนั้นเป็นกล้องปลอมขึ้นมาจริงๆ แล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเสียงส่วนใหญ่ก็ไม่อยากที่จะเห็นกล้องที่มีแต่กล่องแล้วข้างในไม่มีกล้องเกลื่อนอยู่ตามกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ล่าสุดประเด็นนี้ก็ทำให้พรรคเพื่อไทยโยงเข้าไปสู่ประเด็นทางการเมือง ส่งเรื่องร้องเรียนไปให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบแล้ว ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็คงต้องคิดหนักนะครับ ว่าต่อจากนี้จะต้องออกมาตอบคำถามหรือว่าออกมาแก้ตัวอย่างไร และถ้าเป็นไปได้กรุงเทพมหานครที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองที่มีแต่อาชญากรรม ก็ไม่ควรที่จะมีกล้องวงจรปิดที่มีแต่กล่องและข้างในไม่มีกล้องครับ